สบายดีทําซ้อมจีคอลับกับมาสุดทีมงานไอบอกมวอีกข้างหนึ่งนะซม่งวัน,นี้เราจะไปเบิังท่าเต้นกลวนของหลานน้อยยามุสนลาวก็คือทีมมาสเตอร์จีบีเอฟซีในของหนูยุบเกินแปดปีที่ว่าคว้าแซมในรายการที่ประเทศไทยก็คือรายการแซมซนแซมในอาทิตย์ที่ผ่านมานะซึ่งว่าเพิ่นก็มีการสลองแซมด้วยท่าเต้นกวนๆนะซึ่งทางแอดมินเวยถามนักเตะคนว่าท่ากระลึบกระลึกทา่าดองดองดองนี่แหละบวกแอดมินกบ,บน แน่ใจนะกันเนาะขอลืมเนาะผู้พูดเปนทาอย่างแท้ผู้ใด่นหูก็เคยบอกกันแะน่ดังชาเต้นในวิดีโอเนาะซึ่งก่อนจะไปเบิ่งวิดีโอเต็มๆเฮาเล่นผลงานของหลานน้อยเยาวชน,นลาวในหุ่นอายุเกิน8ปีของมาสเตอร์จีบีกันก่อนก็คือโลสนามในการแขันบานเตะรายการเซตพุนบอลไทยแลนด์เซ็ตไปสิบสองพันอ,อยู่ที่ประเทศไทยเนาะในระหว่างวันที่22าร์สอหาเสามตุลาที่ผ่านมาปรากฏว่าโลกสนาม3นันทมิตรในหอบแบ่งกลุ่ม ชนะ2เสมอ1ผ่านเขาหอบในฐานะอันดับหนึ่งของสายไปพบกับทีมไทยในหอบห้องซันเลิศชนะไปคาดลอยเจประตูต่อ2ก่อนเขาหอบซิงซันเลิศไปพบกับทีมสวัสด,ดีบอลวันนะซึ่งเป็นทีมที่ดีที่สุดของประเทศไทยนะไม่เคยเสียให้กับผู้ใดก่อนที่ว่าจะมาเสียให้กับทีมมาสดา g b บีป ในการดวนชุดโทษ C ประตูต่ 3, อ3เพราะแซมไปคลองนะซึ่งมาทั้งด้านมาสเตอร์นะ ถึงนำเป็นกอนสองประตูนะกองที่จะเป็นอนุสักวิไลกุลนักเตะตัวเก่งของทีมนะ่ะยิงสองข้างสองหนให้กับทีมตีเสมอคู่แข่งไปสองข้างสองหนกอนไปโดนจุดโทษอัชนะไป4ีประตูต่อสามข้อแซมไปคองนั่นเองนอกนั่นทางด้านอนุสักวิไลกุลก็ยังว้ารางวัลดาวยิงสูงสุดรายการรางวัลเตะดดีเด่น MVP นะซึ่งว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดของรายการในหุ่นอายุเกินแปดปี สุดทายาันปพิถไายกันที่หาเต้นกวนๆของหลานน้อยเยาวชนที่ว่ามีการสลองแซ้มหลังจากที่ว่าข้อแซมได้เงยงไปครอบใจแฟนบาที่มาสมมาเสียนะไปเบิ่งกันยาวๆกันเลย อ่อนลุดนะครับรองผู้ว่าราชการทีหแบบเชียรายขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ<ช><ด>ในท่านนึงนะครับขอเสียงปรบมือให้เกียรติต้อนรับท่านรองผู้ว่าท่านธานุเกียรติจันทร์จุ่มรองผู้ว่าการการการีฬาแหง่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาชีพและกีฬามวยครับ<ช><ด>ทั้งสองท่านนี้นะครับมีบทบาทอย่างยิ่งในการทําให้เกิดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับในลำดับแรกนะครับผมขอกราบเรียน